เมื่อแม่ไม่ซื้อของเล่นให้ตอนเด็ก
แม่หนูอยากได้ของเล่นอันนี้อ่ะ
ไม่เอาลูกไม่เอา
เนี่ยมันเปิดได้ด้วยอ่ะแม่เนี่ยมันเปิดได้อ่ะเนี่ย
เก็บไว้เดี๋ยวนี้เก็บไว้เดี๋ยวนี้
หนูอยากได้หนูอยาก
โอ๊ยอีเด็กเวรนี่ก็บอกว่าไม่เอา
หนูอยากได้หนูอยากได้
แม่ไม่มีตังค์ซื้อ
หนูจะเอาหนูจะเอา
ก็ได้เอามา
นี่จ้ะ
อุ้ยอันนี้เท่าไหร่คะแม่ค้า 5,000 บาทค่ะ 5,000 เลยเหรอคะแม่ค้าลดแค่นี้นี่นะใช่ค่ะเพราะว่าของเล่นตัวนี้นะคะส่งตรงมาจากดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเนปจูนค่ะจากนั้นก็มาถึงประเทศไทยค่ะงั้นดิฉันขอดูอันที่ถูกที่สุดในร้านได้ไหมคะได้เลยค่ะอันที่ถูกที่สุดของเราในร้านนะคะนี่เลยค่ะเป็นรถตัวนี้นะคะรถตัวนี้นะคะราคา 1,000 บาทค่ะอ๋อแบบนี้เหรอคะลูกเอาแบบนี้ไหมเนี่ยแบบนี้แบบนี้ก็ดีนะ
ไม่เอาหนูไม่เอาอันนี้หนูจะเอารถใหญ่หนูจะเอารถใหญ่เมืองกี้อ่ะ
มันแพงแม่ไม่มีตังค์จ่าย
หนูจะเอาหนูจะเอา
เออก็ได้หยุดร้องหยุดร้องเดี๋ยวนี้งั้นดิฉันขอเอารถสีเหลืองคันเมื่อกี้ค่ะได้ค่ะทั้งหมดเป็น 5,000 บาทนะคะนี่ค่ะค่ะนี่ค่ะตัง 5,000 บาทค่ะขอบคุณค่ะเอาไปแล้วเย็นนี้แกไม่ต้องกินอะไรสักอย่าง
รถใหญ่รถใหญ่รถใหญ่